นี่แหละบางเพืผมเขาชื่อโซเลนีคนนี้เพราะดีน้ชื่ออ๋อมันไปยังไม่เคยได้ยินนะโซลอกนะัคุณสลามโซอัเดปอนี่มาวิฮคาวนอ่าาเนี oh, ่อ um> ๋อยกี่นี่แหละกเเวนอกิโอเกบักก่อนกินจาเลยแต่มุตกเเกวิสุดเตกวนอ่ะอิกอตักก้ามเอามุตเกมดมันเปล่า่วยูนิ่ Okay. Jalan kat luar tu. Ha, oh, luar eh, tak luar eh. Pas nak pergi lalu nak? Dia halu lah. Tak mana kek, dia banyak pergi, dia klik bakok lu. Bila tak tengok apa itu, mau lihat tangan Baik pergi halu lah. Ha, pergi okay.